สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเฉลยสอวนคอมปี 60 กันนะครับ โดยข้อ 1 และข้อ 2 นะครับ โจทย์ให้ความสัมพันธ์มาคือ r ตัวความสัมพันธ์คือ x และ y เป็นสมาชิกของผลคูณคาร์ทีเซียน r กับ r cross r นะครับ เมื่อ 12 xy บวก 3y ลบ 15x ลบ 6 เท่ากับ 0 เมื่อ r เป็นเซตจำนวนจริงนะครับ ข้อ 1 เนี่ยเขาอยากรู้โดเมนของความสัมพันธ์นี้นะครับ ก็เราจะมาลองพิจารณาดูนะ ถ้าหาโดเมนแล้วก็ เดี๋ยวเราจะแยก y กับเกาะไว้ก่อนนะฮะ เป็น 12 xy บวกกับ 3y ส่วนลบ 15x กับลบ 6 แล้วก็ย้ายมาอีกฝั่งนึงครับ เป็น 15x บวก 6 นี้ แล้วเราก็มาพิจารณาฝั่ง y ดูนะฮะ ก็คือเราจะดึง 3y ออกมาเนาะ ดึง 3y ออกมากลายเป็น 4x กลายเป็น 4x บวก 1 ส่วนฝั่งขวาเราก็จะดึงเท่าไหร่ เราจะดึง 3 ออกมาเนาะ 3 ด้านในก็จะเหลือเท่าไหร่ 5x บวกกับ 2 แล้ว 3 อ่ะ เรามี 3 สองข้างเราก็ตัดกันได้เลยเนาะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วผมก็จะย้าย 4x บวก 1 มาไว้ข้างล่างเนาะ ให้ฝั่งซ้ายอ่ะเหลือแค่ r ตัวเดียว ก็จะกลายเป็น y เท่ากับ 5x บวก 2 ส่วนด้วย 4x บวก 1 นะฮะ ทีนี้โจทย์อยากรู้โดเมนใช่ไหม โดเมน เราก็ให้โดเมนเป็นจำนวนจริงทุกตัวเลย ยกเว้นเคสเดียวนะฮะ ก็คือเคสที่ทำให้ส่วนเป็น0นะครับ ก็คือ 4x บวก 1 ต้องไม่เท่ากับ 0 นะครับ ดังนั้นเราจะได้เป็น x ไม่เท่ากับลบ1ส่วน4นะครับ ดังนั้นเซตของโดเมนของจำนวนจริง โดเมนของความสัมพันธ์นี้ก็จะคือจำนวนจริงลบด้วยเซตของลบ1ส่วน4นะฮะ อันนี้คือโดเมนนะครับ ก็คือข้อขอไข่ครับผม ทีนี้เราจะมาหา range กันต่อนะฮะ โดเมนก็คือค่าที่ x เป็นไม่ได้เนาะ ดังนั้น range ก็คือค่าที่ y เป็นไม่ได้ เราก็ เดี๋ยวก๊อปโจทย์ก่อนปึ๊บ เราก็เมื่อกี้เราแยก x เมื่อกี้เราแยก y ไว้ฝั่งเดียวเนาะแล้ว x ก็อยู่ฝั่งนี้หมดเลย ทีนี้เราจะย้ายให้ x มาอยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายฝั่งเดียวเนาะแล้วที่เหลือก็เอาไว้ฝั่งขวาเนาะ ก็ ตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่12 x y ลบ 15x มีค่าเท่ากับลบ 3y บวก6อ่ะ ทีนี้เราก็ดึงลบ3ออกทั้งสองข้าง ด้านขวาเราก็ดึงลบ3ออก ด้านซ้ายเราดึง 3x ออก 3x ออกเหลือ 4y ลบ5ใช่ แล้วเราก็ ตัด3ตัด3ก็ตัด3เนาะ ปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็ย้าย 4y ลบ5มา ไว้ฝั่งขวาให้ฝั่งซ้ายเหลือแค่ x ตัวเดียว เราก็จะได้เป็น x มีค่าเท่ากับ y ลบ y ลบของ y ลบ2ส่วนด้วย 4y ลบ5อย่างนี้เนาะ โดยที่ 4y ลบ5ไม่ เท่ากับ0นั่นเอง หรือก็คือ y จะไม่สามารถเท่ากับ5ส่วน4นั่นเองครับ y ก็คือ range เนาะ ก็คือดังนั้น range ก็คือ จำนวนจริง ทุกจำนวนที่ไม่ใช่ตัวของ5ส่วน4หรือก็คือข้อ นี่ฮะข้ององูนั่นเองครับผม